ขอบคุณลูกค้าสำหรับกำลังใจในการช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กับเพจร้านจันทร์สวิตค่ะ ยิ่งกดไลค์กดแชร์มากเท่าไหร่นะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีนำยางแบรนด์ราคาดีราคาถูกมาให้ลูกค้าได้ใช้บริการค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลยนะคะ เป็นยางเบอร์ 2356 56 ค่ะ Bridgestone Duravis R660A นะคะ ตัวนี้เป็นยางของรถตู้ตัวใหม่ค่ะ ใส่ได้กับรถที่รถตัวเตี้ยเนาะแล้วก็รถตู้ตัวใหม่ค่ะสำหรับรถที่ไม่ชอบความสูงนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษและยางเป็นยางปี 23 ด้วยค่ะ 4 เส้น ปกติขายอยู่ 15,500 บาท เหลือเพียง 12,500 บาทเท่านั้นค่ะ เป็น Bridgestone ปี 23 นะคะ 2356 56 ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าสนับสนุนวันเกิดช่างจันค่ะ ให้เอาไปให้ลูกค้าในราคาพิเศษ มีแค่ 10 ชุดนะคะ มีไม่เยอะค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากมาใช้บริการมาได้เลยที่ร้านจันเซอร์วิสต่างจังหวัดจะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ มาได้ทั้ง2ที่นะคะ จันเซอร์วิสลมเกิดให้เกาะและจันเซอร์วิสเชียงรากใหญ่ค่ะ